Record เลย โอเค ต่อไปนี้นะครับ สวัสดีครับ นะต่อไปนี้ก็ผมก็กด record แล้วนะ ผมก็กด record แล้วนะ โอเคมา โอเคมาเอา ทีนี้พวกเราจะเห็นหน้าจอเป็น PowerPoint อยู่นะครับ ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะ ทีนี้เดี๋ยวจะทักไปทีละคนนะครับ ตอนนี้ผมไปกดปุ่มอัดหน้าจอแล้วนะ จากนั้นแล้วเวลาพวกเรา อยู่หน้าจอเดี๋ยวนะถ้ามันดีดขึ้นมาเนี่ยพวกเราทำตาสวยๆหน่อยนะ นะ เดี๋ยวอย่าง นิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งเทคโนโลยีมันต้องให้ดูดีที่สุด ทำ layout ใหม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพวกเราอย่าขัดใจนะ เพราะคนที่น่าจะขัดใจมากที่สุดก็คือผมเนี่ย ทำ layout ใหม่ทำ layout ใหม่ ทำ layout แบบ
อาจารย์นี่ชื่ออะไรอ่ะนี่รังสฤษดิ์หรืออาจารย์อ่านว่าอะไรนี่
รังสฤษดิ์ครับ
อ๋อโอเคอาจารย์ท่านนั้นอ่านถูกอยู่
อันนี้ใครลองพูดสักคนดิ
ฮัลโหล
พูดว่าอะไรอาจารย์
วันนาไม่เปิดกล้องเหรอครับเปิดกล้องเลย
อ้าวเปิดแล้วอ้าว
แบบนี้ไงเวลาเดี๋ยวเวลาใครพูดเนี่ยมันจะดีดขึ้นหน้าจอใหญ่ ชวลิตเบญเกษมเปิดหน้าจอเลย
ครับ
เดี๋ยวต้องเปิดหน้าจอนะเพราะว่าเดี๋ยวพอปุ๊บให้ทายปุ๊บมันจะมีหน้าจอคนที่พูดเด้งออกมาตรงกลางโตๆไง แล้วเราก็จะอัด
ทำแบบนี้ฉลับไม่ได้เลยอาจารย์
ฮะ
เดี๋ยวฉลับไปไหนไม่ได้เดี๋ยว
นั่นเนี่ยเขาไม่ให้ฉลับนั่นแหละ <laughs> เขาไม่ไปไหน
พี่เล็กไม่ต้องขายของแล้ววันนี้
เอา ฮะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอาไม่เกินครึ่งชั่วโมงผมว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ผมก็มองปุ่มมากเลยตอนนี้โอเคแล้วทีนี้ผมจะต้องแชร์ใช่ไหม ต้องแชร์ก่อนผมต้องแชร์ก่อนผมต้องแชร์ก่อนผมต้องเข้าใจว่าผมก็ต้องทำอะไรก่อน โอ
<laughs>
เค
อืม
แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ เดี๋ยวพี่วรรณาเริ่มต้นเลยนะ โอเคนะ
ตอบคำถามต่อไปนี้เห็นอะไรบ้าง
เชื่อมโยงกับอะไร
เชื่อมโยงกับอะไรคิดว่าเป็นอะไร
แล้วก็คิดว่าเป็นอะไรทีละคนทีละคนนะเดี๋ยวทีละคนนะ แล้วตะกี้มันนั่นอยู่ดีๆแล้วตอนนี้ มันต้องทำยังไงวะเดี๋ยวปุ๊บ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  ผมกำลังจะให้
มันเปิดไมค์ด้วยฮะ
ผมกำลังจะให้นี่อยู่
เปิดไมค์เลย
อาจารย์แล้วไม่เห็นใครเลยนี่เห็นอยู่สองคน
เห็นอยู่สองคนได้ไงเห็นหลายคนนั่นแหละการแสดงภาพซ้อน เนี่ย การโทมีอยู่ในห้องอีกหน้าต่าง นี่นี่ นี่ได้แล้วนี่ นี่ นั้นได้แล้วนั้น โอเครอบนี้เห็นหน้าแล้ว
เย่อาจารย์ทำได้แล้ว
มาโอเคมา
ได้แล้วอาจารย์ปลาไม่แล้ว
เบอร์
นี่ญาติหนัดก็มีอาจารย์
กับเบอร์ปุ่มตั้ง100ปุ่มอยู่ไม่รู้ปุ่มไหนไม่ปุ่มไหน ยิ่งหลังๆก็ปุ่มเยอะได้ มา อย่าบอกนะว่ามันจะมีปัญหาอย่างอื่นอีกเทคโนโลยีโอเคมา พับก็ให้ ภาพที่สาม
ลุ้นอาจารย์
เล่นใหม่ว่ะเล่นใหม่เล่นใหม่ได้อัดเทปเอามาเล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่ เล่นใหม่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  ไม่ได้เลยเราต้องเล่นใหม่เลยที่รู้แล้วก็ทำเป็นไม่รู้นะ เอาใหม่นะ โอเคครับตอนนี้จะเป็นการฝึกทักษะการสังเกตและ เอาไปตัดต่อ ครับตอนนี้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับก็เป็นการฝึกทักษะการสังเกตและการเชื่อมโยงนะครับนะ เดี๋ยวนี้เรามาลองดูกันนะครับว่า เราสามารถนำภาพส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพกว้างได้หรือไม่นะครับ ให้นักเรียนได้ตอบคำถามต่อไปนี้นะครับว่าเห็นอะไรเชื่อมโยงกับอะไรและคิดว่าเป็นอะไรโอเค ภาพที่หนึ่งครับ มังคุด <laughs> ภาพที่หนึ่งเป็นมังคุดได้แล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ทางนี้โอเคเอามาโอเคภาพที่สอง ภาพที่หนึ่งเป็นมังคุดไม่เป็นไร ภาพที่สอง ต่อไปเลยครับ
แตงโม
แตงโมแตงโมอาจารย์
แต่ทำไมรู้
แตงจีนครับแตงจีน
แต่ทำไมรู้อ่ะ
แตงหวานครับอาจารย์ครับแตงหวานครับ
แตงหวานนะโอเค ภาพที่สามครับ
ลำไยครับลำไยครับ
จะลุ้นอาจารย์
ลองกองครับลองกอง
ลองกล้องเหรอ
จะลุ้นครับอาจารย์
วันไหม
ขนุนขนุน
อ้าวท่านชวลิตอะไรชวลิต
ครับ
ฮะ
ดอกทานตะวันไหมอาจารย์
ดอกทานตะวันอาจารย์
ดอกทานตะวัน
ลูกยำดาครับ
ถูกไหมอาจารย์
ดูก่อนเดี๋ยวมันมีเฉลยอยู่ใจเย็น
อาจารย์ได้บางอย่างกี่ตัวอาจารย์
เห็นไหมว่าใช่ทานตะวัน
เห็นไหมอาจารย์เก่งไหมอาจารย์
เก่งเก่งเก่ง
เสืออาจารย์เสือ
เอาพี่วนาเอาพี่วนาเอาอะไรพี่วนา
อยากให้ตอบแมวนะ
เสืออาจารย์เสือ
เสือนะ
แมววัด
แน่ใจกี่เปอร์เซ็นต์
แมววัด
โตครับอาจารย์ครับ
100%
100%
แมวมาออกมาด้วย
เสือโคร่งครับ
แมววัด แมววัด
เสือโคร่งนะเสือโคร่งโอเค <laughs> ถูกอยู่ ต่อไป ภาพที่ห้า
นกแก้วครับ
นกแก้วครับอาจารย์ครับนกแก้วครับ
นกแก้วที่ไม่ใช่
บังรุ่นพี่บังรุ่นพี่ confirm บังรุ่นพี่
นกแก้วครับอาจารย์
นกแก้วนะ
นกแก้วแครอทครับนกแก้วใหญ่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ 100% ไหม
1,000,000% ครับอาจารย์ล้านเลยครับ
โอเค มันเรียกว่านกแก้วเปล่า
โอ้ท่านเลขาเก่งมากเลย
ที่ไม่ใช่สบู่ครับ
ไม่มันไอ้นี่มันเรียกว่านกแก้วนกแก้วมีกี่แบบอ่ะ
นกแก้วมาคอ
อันนี้มาคอนะ
อันนี้มา
แล้วมันแล้วมาอะไรอีกที่มันไม่ใช่นกมาคอ
มาลีครับ
มาลี
มันจะมีคอกกระเทว
มาหาอาจารย์ครับ
ว่าจุกค่ะ เป
ไม่ใช่นกกรงหัวจุกแน่นอนโอเค
โอเค
ภาพ
ไก่ครับไก่ครับไก่
ไก่ชนเลยไก่ชน
ไก่ชน
ไก่แย่
เดี๋ยวผมหารายชื่อก่อน
ไก่เถื่อน
ไก่ไก่ครับ
ไก่ป่าครับอาจารย์
ปฐม
ไก่ป่าครับ
ปฐมพรปฐมพร
ไก่เถื่อนแน่อาจารย์
ปฐมพร
ไก่ชนไก่ชน
กี่เปอร์เซ็นต์
ไก่แจ้ครับ
50%
โอเคเดี๋ยวผมเฉลยนะ ไม่ใช่ไก่
ตัวอะไร
แต่นี่ไม่ได้อะไรอาจารย์
ไก่ผสมมาบอกมา
ไม่ใช่ไก่ชนไม่ใช่แล้ว
จะบอกว่าหมาก็ไม่ใช่อาจารย์นี่หัวไก่
อย่าเชื่ออย่าเชื่อแค่บางส่วนต้องดูเต็มๆนะครับ ไม่ใช่ไก่ชนแล้วโอเคเอาภาพต่อไป
มั่วเลยอาจารย์
รอบนี้เริ่มไม่มั่นใจอะไรได้ใช่ไหม
สั่ง
รอบนี้เริ่มคิดก่อนแล้วว่ามันคืออะไร ไปเลยอ่ะเอาภาพที่เจ็ด
อาจารย์อย่าบัง
ภาพที่เจ็ดเอา
หัวล่า
อาจารย์นี่
กีวีครับกีวี
กีวีนะ
กีวีครับกีวี
คณะ
นอนมีเสื้อครับ
เขียว
คณะยศไอ้คณะยศ
ครับ
มะม่วงอาจารย์
อ้าว confirm ให้ท่านคณะยศ confirm เริ่มไม่มั่นใจ โดนดอกตะกี้ไป
อะไรอ่ะอาจารย์
ดู ผมใบให้
แต่มัน
กีวีครับ
ไม่ใช่ผลไม้เนาะ
ผลไม้
มันเหมือนแบบมันเหมือนคล้ายๆผ้า
ผ้าใช่ไหม จะเลยดีกว่า ไม่กล้า
อะไรอ่ะ
ไม่
อุ๊ย
บอกแล้ว
โดนหลอกอีกแล้วโดนหลอกอีกแล้ว
บอกแล้วตะกี้แค่บอกไก่อะ
ผมบอกแล้ว
ต่อไปเดี๋ยวคิดก่อน
อาจารย์เรียก
ซ่อนอยู่ไหนวะนี่อะไร
ต่อครับต่อ
กวิน
ต่อ
ต่อ
เพนกวินอาจารย์เพนกวิน
ใครบอกว่าเป็นใครบอกว่าเป็นกวิน
ต่อครับต่อครับต่อที่
ไปครับ
ผมครับอาจารย์ครับอาจารย์
นกนะ
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
รัศนีมารัศนีม confirm รัศนีมรัศนีม
จรวดจรวดนารูโตะ
นารูโตะเหรอรัศนีม confirm ไหม
เปล่าค่ะอาจารย์
ฮะ
ต่อที่ไม่ใช่แตนครับ
เอาอุ้ย
มันคือเพนกวินค่ะอาจารย์
เพนกวินนะโอเค
ต่อกันครับ โอ้ย
เพนกวินเพนกวินนะโอเครูปต่อไปมันกดตรงไหนตรงนี้นี่หว่าโอเค
เฮ้ย
คุณยังผลกันมันไม่
อะไร
ยาแห้ง
มันคืออะไรครับยาแห้งโอเคยาแห้ง
ปลาดาว
ยาแห้งไงล่ะ
คน
ปลาเค็มครับปลาเค็ม
พิมพ์
ปลาเค็มแดดเดียว
นักเร่ไหมอาจารย์นักเร่ไหม
รักแร้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเปิดให้ดู
ปลาเค็ม
ปลาดาว
โอ้
โอ้
เรา
เรา
โอเค
มีแป้งอะไรแกะ
ต่อไป
แล้วจ้างตัดรูปนะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
สตรอเบอรี่ชัวร์รวม
โดนหลอกไหมอาจารย์อาจารย์โดนหลอกไหม
เฮ้ย
มา
ลิ้นจีครับอาจารย์ลิ้นจี
ลิ้นจีเหรอ
อาจารย์โดนหลอกไหมนี่อาจารย์ง่ายจังอันนี้
สตรอเบอรี่
เรื่องการเกรง
ลังสาดครับอาจารย์ลังสาด
สตรอเบอรี่ผสมไหลโช่หรือไม่อาจารย์
ประสาททางตาเริ่มกับสมองเริ่มไปคนละทางแล้ว
สตอเบอรี่กับสตอครับ
สตรอเบอรี่
ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับเป็นสตรอเบอรี่
อ๋อของเต้อันนี้ของเต้
ของแท้
ตามครับ
ค่ะทับทิม
องุ่นครับอาจารย์
ทับทิม
องุ่นครับ
ทีมสยามครับ
ชมพูนุชชมพูนุชชมพูนุช confirm
ไข่ปลาวากิว
ทับทิมทับทิม
ทับทิม
อาจารย์ทับทิม
โอเคลองดูดิ โอเคยังไม่ มา
มันคืออะไร
ความหม้อ ฝาหม้อ
ฝาหม้อ
ฝาหม้อไหมอาจารย์
confirm ก่อนใคร confirm ต้องกด
ลวงม่วง
ระเบิดครับ
เอาว่ามีคนบอกว่า100%นะเดี๋ยวจะเฉลยให้
ฝาหม้อ100%
เรามา100%โอเค
หมวก
โอ้โห100%
มันจริง
ดูครับ
มึนหมดแล้ว
ไม่เห็นจ้ะ
อะไรอะอะไรวะ
อันกาแฟ
เห็ดเข็มอาจารย์
เพดานรั่วไหมอาจารย์
กันนะ
เพดานรั่ว
กาแฟหกไหมอาจารย์
กาแฟหก
ลูกวัก
ลูกวัก
ตีนกบไหมอาจารย์
ตีนกบไหมสุเฟียน confirm ไหม
ครับ
confirm ไหม
เกสรครับเกสร
100% นะครับ
100% นะโอเค100%
เกสรดอกไม้ครับ
เขียดครับอาจารย์ผมครับ
อ๋อถูกเลย
ลูกเขียดหรือว่ากบอาจารย์ ลูกเขียดหรือว่ากบอ่ะลูกเขียด
ลูกปาดครับลูกปาด
ลูกปาดลูกปาด
ที่อยู่ในจอกยางนั้น
เออลูกปาด
ลูกปาด
ลูกบาท
ลูกปาดลูกปาดนะโอเคต่อไปต้องได้ยินเขาว่า100%ก่อนถึงจะเชื่อเลย
ไม่แม่เท่าอยู่
ผีเสื้อสมไรโช
100% เลย
ผีเสื้อสมไรโช
ผีเสื้อ
ผีเสื้อผีเสื้อ
ผีเสื้อสมไรโช
เสื้อ100%
ผีเสื้อ100%
ผีเสื้อผสมไรโจ้แม่นี่
ผีเสื้อ50%ครับอาจารย์ว่า
ว่าแล้วผสมไรโจ้เนี่ยไหม
ถ้ารูปง่ายๆนี่ออกเป็นยากเลยนะอาจารย์
ไม่รู้แล้วหูช้างอะไรเป็นอย่างนี้ไม่มีจริงนะไม่มีจริงไม่มีจริงเดี๋ยวจะไปมันจะมีรูปจริงกับรูปไม่จริงอยู่โอเค
ผีเสื้อสมช้างเลยดู
นี่อะไรนี่อะไร
ผมหมุน
วีอาจารย์
เข็มหมุดเข็มหมุด100%
หวีครับอาจารย์หวีหวี
หวีหวีหวี
สับครับอาจารย์
หวีนะหวี
หวี50%ครับ
หวีอาจารย์หวี
50
50 50 50ได้
100% ครับอาจารย์
100% นะ
เอ้ย
โอเคได้อยู่ได้อยู่
หัวแหกไหมอาจารย์นี่เบิร์เหล็กทั้งอันเลยนี่หัวแหกไหม
ไม่มันมีมนอยู่ตรงนี้ไปถูรังแคนะครับ
กันมันบานนะอาจารย์
ปั๊บให้นี่
เสื้อ
ตัวนี้เป็นภาพ
ลุงพลครับลุงพลลุงพล
ใครตอบอ่ะใครตอบอ่ะ
ลุงพลลุงพล
อุ้ยภาพนี้ภาพเด็ดเลยนะผมอ่ะ
ลุงพลป้าแตนครับอาจารย์
กี่เปอร์เซ็นต์
ลุงตู่ครับอาจารย์ลุงตู่
100% อาจารย์100%ลุงพล
ว้าวแฟนคลับ
น่าจะอาจารย์เอง
โอ้
ลุงพลเห็นไหมถูกต้อง
สุดยอดไหมอาจารย์
สุดยอด
โอ้ยใครแฟนพันธุ์แท้ลุงพลเนี่ย
แฟนพันธุ์แท้ลุงพล
เลย
ลุงพล
ป้าหรือเปล่า น่าว่าทำยูทูบเบอร์
ฉันต้องเข้าแล้วอาจารย์ลุงพลมา
ไม้จับเลยมา
อาจารย์เต้นเป็นลุงพลหน่อยอาจารย์
อ้าว
มาลาย
ไอ้นี้จะหลอกไหมนี่
ไง
ระวังโดนหลอก
มาลายจะเป็นยีราฟ
ตีนช้างครับอาจารย์ตีนช้าง
ตีนช้าง
ม้าลายอาจารย์ม้าลาย
ใคร confirm
มาลาย
ใคร confirm พูดเลย มันจะดีดขึ้นมาในหน้าจอ
มาลายมาลาย
วันนานี่อาจารย์ม้าลาย
มาลายกี่เปอร์เซ็นต์พี่วรรณา
100%
100% นะ
มาลาย
ไม่แน่ว่าโดนหลอก
อ๋อ 100% โอเคเอา
แตงกวา
แตงกวา100% อาจารย์
ครับแตงเบา
แตงเบา
แตงกวาผมไวโก้
อ๋อแตงกวาทำไมผู้หญิงรู้ดีอ่ะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ครับ
หยอกหยอก
เอาไปครับ
ไม่ใช่เหรออาจารย์
จิ้มกับน้ำพริก
จิ้มน้ำพริก
เอามาแปะหน้าเลยอาจารย์ให้หน้ามันตึงเพราะหน้ามันเหี่ยว
อ๋อโอเคไป คนที่หัวเราะ
เอาไปครัด
คนที่หัวเราะแปลกๆยิ้มแปลกๆนี่ก็ไม่รู้ว่าคิดว่าอะไร19
อะไรวะ
ข้าวโพดครับอาจารย์
โทษไหมหรือว่าใครคิด
ข้าวโพดอบครับผมเหนื่อยอยู่ด้วย
ที่ปฐมพรนี่เก่งจังอ่ะทายเกือบถูกทั้งหมดเลย ไหนดูหน้าตาหน่อยดิ กำลังทำอะไรอยู่ กำลัง
นอนอยู่ครับ
นอนอยู่
มันครับ
แล้วพี่คนเร็วคนนั้นอยู่ไหนแล้วพี่คนเร็วเมื่อวาน เร็วบางเป็นบางเวลาผมหยอกนะผมหยอกนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาเร็วเวลาไหนอะนะ
ไม่เข้าทีนะอาจารย์
แล้วก็บอกเวลาชัดเจนเราจะได้เลี่ยงไง เดี๋ยวตอน8 โมงเช้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
ไม่ตั้งชื่อบางทีไม่ใช่ว่านะครับบางทีพอตั้งชื่อแล้วมันส่งผลต่อภาวะ มันส่งผลต่อพฤติกรรมถ้าเราตั้งชื่อว่าเรา ตั้งชื่อที่แบบว่า อะไรอ่ะ คือเร็วบางเวลาแต่ว่าจะเร็วตอนไหนก็ได้ใช่ไหมบางทีพออยากจะเร็วก็เร็วเลยอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ไหมหรือไม่ก็แบบโง่เป็นบางครั้ง ฉลาดเป็นบางทีอย่างเงี้ยบางทีมันก็ส่งผลต่อพฤติกรรมของเราผมว่านะ
ใช่อาจารย์
ประมาณนั้นนะ หยอกพี่คนนั้นนะ เขาไม่มาเลย
อาจารย์แล้วรูปอะไร
ครับจะเลย
เอาจะเลยเอาเราจะเลยโอเค แหม
100% 100%
นอกเรื่องมาก็ไม่ได้ โอเค
ข้าวโพด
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 แกะข้าวโพดเป็ดข้าวโพด
มันจะเรียกว่าแกะได้ไหมมันจะเรียกว่ารุนข้าวโพด
ไอ้ยะ
ข้าวโพด
รูดครับรูด
รูดข้าวโพด รูดข้าวโพดโอเครูดข้าวโพด ใช่ ภาษาไทยเริ่มดี
อาจารย์ มีรุนเลยเหรออาจารย์
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้คนท้อง คนท้อง
ผู้หญิงตั้งครรภ์
ตั้งครรภ์
คนอุ้มผู้หญิง
ผู้หญิงตั้งครรภ์ นะครับผู้หญิงตั้งครรภ์ มันสัมพันธ์กับแตงกวาตะกี้นะ
มันสัมพันธ์กับข้าวโพดรุนเมื่อกี้
โอเค
จระเข้
สมไรโจ้อาจารย์จระเข้สมไรโจ้
เพราะว่าจระเข้หางมาไม่จระเข้ไง
จระเข้
จระเข้จระเข้50ไอ้อื่น 50
ปากจระเข้อาจารย์นั้นปากมัน
จระเข้สมจิ้งจก
กิ้งก่า
ไม่มีใคร100%เลยใช่ไหมรอบนี้ ตอนนี้
มันจาน
จระเข้50ไอ้อื่น50
จระเข้
เอาจำทางได้แล้วนะว่าเรา จระเข้
ว่าเลย
จระเข้นก
นกกระจอกเทศอาจารย์
จระเข้ผสมนกกุ้มเหรออาจารย์ นกกุ้มไหมอาจารย์
เป็ด
ไหมอ่ะ
เป็ด
คุ้ม
จระเข้ผสมเป็ด
เป็ด
ลูกเป็ดแม่นะ
เป็ด
นี่ไงอ่ะ
หัวหลานหัวหลาน
โหนงครับโหนงช่าช่าช่า
หมอปลา
หนงจ้าจ้าจ้าหมอปลา
อาจารย์เบียร์ค่ะ
อาจารย์เบียร์ใครอีก
คนตื่นทำคนตื่นทำ
คนหัวล้านนี่หลายคนกันนะ
เที่ยงครับ คนอื่นเที่ยงครับ
เอ้าใครตกลง
อาจารย์เบียร์ครับใส่แว่นด้วยอาจารย์รูปนี้ใส่เสื้อขาว
โอ้ฝีมือจังนะ
อาจารย์เบียร์ค่ะ
ผมนี่ทึ่งในคุณปทุมพรนี่จริงๆเลย รู้ใจผมหมดเลย
ใส่แว่นด้วยอาจารย์ผมบอกแล้วอาจารย์เบียร์
แกไม่ได้เป็นคนหัวล้านนะแกแค่หน้าผากสูง
เวลวับเลยกัน
แกหล่ออาจารย์
ต่อไปอ๋อนู่นนะมอปอlagiนู่นตาคนานู่นตาอะไรตาคนาไม่รู้จักอะไรตาอะไรนะ ตา อะไรวะไม่รู้จัก รู้แล้ว
เรียนไหม
นั่นแหละนิดนึงนะ
เลย
เรียนไหมคะ
เดียวนั่นแหละ
ทุเรียนครับทุเรียน
อ๋อ มัน
มัน
ทุเรียน
กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
อาจารย์ทุเรียน
กี่เปอร์เซ็นต์ก่อน
ครับ
ทุเรียนเหรอ
น้ำมันน้ำทุเรียนนะ
ลูกเล็กขนาดนี้น่าจะ50%
100%
น้อยหนาครับอาจารย์น้อยหนา
น้อยหนา
ทุเรียนแปลงร่าง
มีอะไรติด
หมอนทองครับหมอนทองครับลูกนี้หมอนทองครับ
ทุเรียนก้านยาวอาจารย์
หมอนทองไหมอาจารย์
โอ้โห
ฝีมือจริงแกรู้ใจผมหมดเลยนี่ผมจะต้องหลีกห่างจากแกแล้วเนี่ย ผมนำรูปอะไรมาแกรู้หมดเลยนี่รู้ถึงในใจผมเลยเนี่ย
ผมไม่กินนะอาจารย์ไม่ชอบมิน
อ้าว
แมวปลาแมว
แมวแมวผสมแมวผสม
มูสังมูสัง
อ้าวหมูสัง
แมววัด
หมูสังกี่เปอร์เซ็นต์
แมวสมไรโจ้ล่ะไม่อะ
แมวอาจารย์แต่ไม่รู้ผสมอะไรเลยแมวแน่นี่
แมวสม
ว่าแล้ว
แมวเป็ดนะแมวเป็ดตัวนี้แมวเป็ด
แมวสมเป็ด
อ้าว
ลิง
ลิงลิงแซมมันซีลิงสมคน
ตังครับโอรังโอตัง
เดี๋ยวเราหมดตังค์
ลิงสมคนลิงสมคนไหมอาจารย์โอ้
ลิงกานะครับลิงกา
กา จะไม่ได้เลยนี่คุณครูเลย
เอารูปนี้เอารูปนี้
เครื่องซักผ้า
ไอ้นี่ไมโครเวฟ
เครื่องปั่นเครื่องปั่นเครื่องปั่น
ไมโครเวฟค่ะ
อาจารย์หรือไมโครเวฟ
เครื่องปั่นเครื่องปั่น
เครื่องปั่นนะ
ไมโครเวฟ
เครื่องใช้ไฟฟ้าอาจารย์
อ๋อเวฟจริง
ไมโครเวฟไมโครเวฟไมโครเวฟ
เก่งจังใครตอบ
อ่ะ
มือครับมือใส่แหวนนะอาจารย์
มือ
แหวนใช่
มือเคยอาจารย์
แหวนมั่นแหวนแต่งงานครับอาจารย์
มือไหนเนี่ยมือใส่แหวนได้
มือนายก
นิ้วนาง
มือขวาอาจารย์มือขวา
มือนายกอาจารย์
มือนายกใส่แหวนแสดงว่าไงครับ
มือนายก
ฮะ
มือนายกครับ
นายกคนไหน
มือยิ่ง
นายกปัจจุบัน
นายกลุงตู่มือลุงตู่
มือคุณเอกประวิตรครับ
นายกตู่ครับ
โอ้ย
ไม่มีคนใจถูกอ่ะ
ผมบอกนะมือนายกครับผมคิดว่า
ขนาดดูนิ้วนายกยังรู้เลยอ่ะคิดดูโอ้สุดยอด
หมอดูได้ไหมเป็นหมอดูได้
งานพันแท้ลุงตู่
นะ
เป็นหมอดูได้
เราคงไม่พูดถึงเขาเยอะแล้วครับเราข้ามไปเลย
ไอ้เลยอาจารย์
รองเท้าไหมอาจารย์เหมือนรองเท้าเลย
เหมือนเล็บแมวเลย
เล็บ
ยุมเห็บเลย
เล็บแมวที่เขา
เล็บแมวเล็บแมวคือเล็บแมว
เซกุละกอ
ที่ขูดมะม่วงจานที่ขูดมะม่วง
อ๋อ
ฝักบัวจานฝักบัวฝักบัวฝักบัวเอา
ขุดชีส
นี่แหละอาจารย์
ตัวนี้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 
ที่ขูดชีส
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ที่ขูดชีส
เรียก
ขูดชีสเหรอขูดได้เป้แหละมะม่วงมะละกอ
เขาเรียกว่าเล็บแมวอะไรที่ขูดชีสนะ
อ๋อเล็บแมวอ๋อเขาเรียกว่าเล็บแมวอ๋อเรียกว่าเล็บแมวผมก็ว่าทำไม
เขาเรียกเด็ก
แมวมีหลายเล็บจังอ๋อทีนี้ถ้าไปที่ร้านก็เรียกว่าไปซื้อเล็บแมวนี่แม่ค้าเขาจะรู้ไหม
รู้เลย
อาจารย์ที่ค้านขายอยู่
โอเคภาษาสากลนะหรือว่าไม่ใช่ว่าเราตั้งกันเองนะเอา29แล้วครับ 29แล้ว
กล้วย กล้วย
กล้วยไม่อาจารย์เหมือนกล้วยเลย
กล้วยกล้วยที่ตัดกล้วย
โอเคอ่ะฝีมือ
ยาวจังอาจารย์ด้วย
โอเคสุดท้ายละ
ไอ้นี้สุนัข
มาผสมนกมาผสมนกมาผสมนก
ไม่รู้ว่าผสมอะไรหรือเปล่า
สุนัข
มีน้ำส้มใต้
ปลาผสมแมวนักแมวไหม
ผสมหมี
มาผสมนก
หมาผสมหมู
ตัวมันหมาแต่ไม่แน่ว่าใจว่าตัวมันอะไร
มาผสมนก
ใครบอกทำไมเขารู้หมดอะหมาผสมนกอะไรเงี้ยโอ้ยรู้เลยรู้ใจหมดเลยอย่างนี้
เบอร์การผสมนกทุกรูปเลยเบอร์
นกหมานกแมวใช่ไหมนกหมานกแมว นกจระเข้
นกเข้
นกเข้เออโอเคหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ก็หมดแล้ว
ผมได้กี่คะแนนจาน
โอ้ได้เยอะเลยได้เยอะเลย